ChronoLife Mobile เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว ChronoLife Mobile พาคุณผจญภัยไปกับ Peace, Love และ Luna ในเรื่องราวใหม่สุดพิเศษที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ และการเติบโตของตัวละครแอคชั่น Hack and Slash มันสุดๆ ให้คุณอัปเกรดท่อนไม้ในตำนานแล้วกวาดล้างมอนสเตอร์ได้แรงและเร็วปลดล็อกสกินใหม่ เพื่อโจมตีได้รุนแรงยิ่งขึ้นระบบอุปกรณ์อัปเกรดได้ถึงบวก เก้าสิบเก้า ไม่มีพังไม่มีถอย ทำให้สามารถสร้างชุดเกียร์ที่แข็งแกร่งที่สุด ระบบการเติบโตมีดันเจียน Ursus เรดกิลและภารกิจหลากหลายให้พิชิต พร้อมส่งนักผจญภัยออกสำรวจ ถอดรหัสคาถาและพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้น ระบบผู้ช่วยและ Ego ช่วยเสริมพลังให้นักผจญภัยของคุณได้ทุกเวลาไอเทมดรอปทุกวันโรงตีเหล็ก อัตโนมัติผลิตอาวุธใหม่ ทุกวันเพียงแต่ติดตั้งครั้งเดียวบอสสุดแกร่งหลายสิบรูปแบบรอให้คุณท้าทายปราบเหล่าวายร้ายจากเว็บตูน เพื่อรับรางวัลสุดพิเศษ
Skill activated.